สบายดีจ้าสุภูสุคนวันนี้มาพบกันกับช่อง PANY Channel อีกแล้วจ้านี่วันนี้ทะเล เฮาซื้ออันนี้มากินตอนเที่ยงเด้อตอนนี้ยามเที่ยงคือเก่าบรรยากาศดีคือเก่า มันเอิ้นมา ไอ้เบิ่งก่อนจึงจะบอกซื้อ นี่คือข้าวจี่ปาเต้นี่เห็นบ่มีไอ้ผู้หนึงเพิ่นเม้นบอกว่าน้องปานีกินข้าวจี่ปาเต้หาไอ้เบิ่งแน่เฮาก็เลยอุ๊ยพอดีมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังกินตอนเที่ยงก็เลย ซื้อข้าวจี่มาปาเต้มา มาให้เบิ่งมากินให้เบิ่ง ซื้อเดี๋ยวหาบ่อนนั่งก่อน เออเขาก็จะมานั่งนี่ เขาจะนั่งนี่เอา เออ ฮึบ ฮึบ โอเคเขามานั่งนี่ นี่อันนี้เอาไว้ใส่ถุงกันซะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง จะให้เบิ่งว่ามีอย่างแน่เพิ่นจะข้าวจี่ปาเต้นี่เพิ่นจะอ่ะเพิ่นพาออกมาแล้วเพิ่นจะทาอันเนี้ยก็ เพิ่นจะพาปาเต้นี่ตัวดำๆนี่จะเป็นปาเต้แล้วก็ มายองเนสแล้วก็บัดนั้นเพิ่นก็ใส่หมูฝอย มีหมูฝอย มียอมีหมูหนาว มีแครอทมีหมักฮุ่ง แล้วก็เพิ่นก็ราดแจ่วแจ่วมันนั่นแหละแจ่วเฉพาะอันนี้นั่นแหละใส่ ก็แล้วแต่ถ้าว่าเฮาไปซื้อหั้นนะเฮาบ่มักอีหยังก็บอกเพิ่นบ่ใส่ให้ก็ได้ สมมุติว่าเออบ่มักหมูฝอยบ่ใส่เด้อเพิ่นก็บ่ใส่ให้บ่ราดแจ่วมีเผ็ดก็บ่เผ็ด เพิ่นก็เฮ็ดให้นี่ เดี๋ยวเฮาจะเฮ็ดจั่งใด ให้เจ้าถิ่นเจ้าทานก่อน เราก็จะ มื้อนี้ให้เพิ่นกินกับจีปาเต้ นี่ คำแรกเลย นี่มันจะเป็น อันนี้จะเป็นยอ คำแรกให้มัน อืมขออนุญาตกินคำใหญ่เด้อ กินได้ไหม อืม อืม ข้าวจี่ปาเต้เนี่ยคันปาเต้นี่แล้วแต่บางร้านเลยบางร้านเพิ่นก็ เฮ็ดปรุงเอง เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองหั้นนะอุ๊ย ย้านเว้าบ่ถูกบ่เว้าดอก เนี่ย มีหมักแตงพร้อม อืม แม่นไผเคยกินแล้วบ่ข้าวจี่ปาเต้ พี่น้องเคยมาฟังลาวแล้วได้กินแล้วบ่ข้าวจี่ปาเต้ ถ้าได้กินแล้วหรือยังไม่ได้กิน คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ใครบ่เคยกินนี่เดี๋ยวมารอบหน้ามีโอกาสเจอกันเดี๋ยวสิพาไปกินร้านที่แซ่บ อืม อืม มันจะมีหลายร้าน บางร้านกัน ราคาบ่คือกัน มันจะมีข้าวจี่ เออบ่แม่น อืมแม่นละ ข้าวจี่ก้อนน้อยก้อนใหญ่ แต่ละร้านราคาก็จะบ่คือกัน เนาะ อืม เฮากินไปนี่มันจะได้กินอัน ปาเต้กับมายองเนสหอมหอม อืม มาเลือกแตง อืม ให้เบิ่งอีกบาทหนึ่ง เห็นบ่ แต่แซ่บบ่ อืม ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เคยกิน น้องบอกเลย ต้องมาลอง อืม อืม บ่มีทิชชู่ซ้ำ อาหารตัวนี้กินได้ ทุกตอน ทุกตอนที่กระเจ้าเปิดร้าน อืมกินอะไร อืม กินคำใหญ่หลายเฮียซบเฮียปากขอโทษขออภัยนำเด้อ เพอมันก้อนใหญ่แฮง อืม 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 เจ้าเอาแบบนี้ซะ อืม อืม นี่จะเป็นตอนหมูหนาว อืม ข้าวจี่เพิ่นก็นุ่มๆบ่แข็งเลย อืม อืม เพียงสุดท้าย อืม เว้าหลายบ่ได้เพราะว่ากินคำใหญ่โพด อืม อืม อืม